ผมไม่มาเล่นกับเพื่อนๆใช่ไหม
ใช่ตอนที่สอง
ไม่ใช่ตอนที่สองอันนี้ EP ใหม่แล้ว
อ๋อ EP สอง
EP ใหม่แล้ว EP สองก็แย่
เออ
ไป
จาละเล่เราจาละ
พันละเล่หรือพันละลา
เฮ้ยเริ่มใหม่เริ่มใหม่เมื่อกี้ข้าตายเริ่มใหม่
ตัวมันติดกันเว้ย
ตัวมันติดกันเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
ไม่เริ่มไม่เริ่มเว้ย
เริ่มใหม่ก่อนตัวมันติดกัน
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ได้อะไรวะ
อ๋อเมื่อกี้มันเป็นดาบหลักสู้บอไอ้งั้นขอเลือกอาวุธนะเว้ย
เฮ้ยแต่หนูอยากเอาดาบชูบอสอะ
เฮ้ยแต่มาเล่นไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่
โยโย่กาก
ไม่เอา
แล้วดาบสุ่มอยู่ไหนอะ
น้องดาบไง
หนูว่าหนูจะไปแว้นไปไอสีเขียวม่วง
ไม่ต้องอันนี้เราได้คิดเป็นโอ้โห
เนี่ยเดี๋ยวจะตุ๊บป่องตุ๊บป่อง
เอาที่นี่มันแบบ
อ้า มาอย่ามาจับมือนะ
อ่ะไอ้เตอร์เลือกอาวุธเลย
พ่อชอบลูก
มันประเจเหมือนเดิมถ้าใช้ล่มเก่ง
โอ๊ยโอ๊ยระวังกันด้วยนะมันได้ร่มอ่ะ ว้าด่านนี้เข้าเลย บินละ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 บิน กูเด็กแว้นเว้ย
เออลืมอย่างหนึ่งนะ อะไรรู้ปะอะไรลืมว่ากินน้ำเออว่ะไม่ต้องหรอกไม่ต้องดิเพราะเราก็หิวเพราะว่าเดี๋ยวพวกเราจะแบบคอแห้งแล้วก็แบบไม่มีแบบแรงกระจิตกระใจในการสู้ ไฟมันจะฆ่าก่อน ค่ะ มันยิงอยู่แหละเออตอนขวานอยู่ มาเดี๋ยวพักกินน้ำกันก่อนดีกว่าไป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 พูดไปกินน้ำเขาไม่หิวไม่หิวน้ำเหรออ่ะถ้าคนที่หิวน้ำก็ไปกินน้ำกันเลย
ก็ไม่กินนะ ก็ไม่ค่อย
ไม่จะรู้เฮ้ยอะไร
คุณลูกเพื่อนวอร์มอ่ะ วอร์ม
ตอนนี้อัดคลิปอยู่นะ จะกดเริ่มต่อทำไมเนี่ย
ไม่อันนี้ ทำไมหนูต้องมาอยู่ตรงนี้ตลอดเลยอ่ะหนูไม่เข้าใจอ่ะ ทำไมอ่ะ
เฮ้ยเรียกเขาสวยเมื่อกี้355
กูเกือบแล้วไอ้เจี๊ยบมึงจะ
เฮ้ยกูอุตส่าห์ดึงโยโย่ให้อ่ะ
แล้วโยไม่หนีไปไหนไม่ได้ด้วยนะ
คือเมื่อกี้กู
แม่ทำไมทุกที่หนูต้องเป็นอย่างนี้ด้วยวะ
ก็ว่านี่คือด่าน
ไอ้โต้ดูดิไม่น่าสร้างด่านปั๊มเงินมาเลย ค่อยสร้างต่อค่อยสร้างตอนที่มัน
ไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยล็อกไว้ที่แขนเว้ย
ตุ้ม
ไม่โดนล็อกคือหนีดีกว่า
เฮ้ยโอ้ย
ตอนนี้กู
หนูแม็กมาตายดีกว่า
เฮ้ยสีแดงดีกว่ามาสู้แล้วเนี่ย
แดง
ช่วยด้วย เราไม่ตายเอาเอง ไม่อยากตายเฮ้ยเดี๋ยวข้าจะลองไปโดนแม็กมาดีปะ มันไม่ใช่หลังคานะของข้า ยอมตาย
น่ะ
ยอมตายเถอะ
ตายเด้อ
เอ
ตาย
ยอมตาย วันทูซีกีบีดีดอมดอม วันทูกีบีดีดอมดอมยก เก่ง ตายอยู่โคตร โยโยโย เราไม่ได้แพ้ทางโยโย่นะไม่ เพราะอาวุธที่ไม่สามารถเกาะและแพ้โยโย่ แน่นอน นี่
เฮ้ยกูจะขึ้น
โยโย่ข้าเล่นไม่เป็น
กูจะขึ้นไอ้ปาน
มาจัดอะ เฮ้ยไอ้นี่มันก็หยุดยิงดิ ไอ้นี่มันยังไม่ตายเลย
กูยิงพาสุธา โอ้ได้เหมาะ
เดี๋ยวข้าจะขอข้าไปแอบก่อนนะ
มิงละ นี่
ก็จะไปฆ่าใครอ่ะ ว้าว แม่ไอ้เหี้ยยิงโคตรกากเลย
โอ้
บ้าบ้าบ้า
ยิงพวกกาก
บ้า เหี้ย
เออใช่ ยิงอย่างนี้ไม่กะ
ขอบู๊หน่อยขอบู๊หน่อย
แต่ไม่ล็อกเป้าเลยนะ
นี่ตู้ตุ๊บไม่ล็อกเป้าอ่ะไอที่ไอมินใช้ไม่ล็อกเป้าอ่ะ
เออปืนมันล็อกเป้าอ่ะ
คือมันล็อก มันล็อกแบบล็อกเลยอ่ะคือแบบจะยิงไอโต้ก็มันก็จะยิงไอโต้อย่างเดียวอ่ะ
เออ
จะยิงไอมินมันก็ยิงไอมินอย่างเดียวอ่ะ
เออ
จะยิงกูมันก็ยิงกูอย่างเดียวอ่ะ
จะยิงหนูก็จะยิงหนูอย่างเดียว
เชี่ยตอนนี้กูตายนะกูตายไอ้เหี้ยกูขอโทษกูขอโทษปืนกูขอ เหี้ยกูโดนนัดเดียวมึงตายมันเป็นเขาใครของใครอ่ะเขาสั่งระเบิดมือสั่ง
ไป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 
เฮ้ย เฮ้ย
อยากให้ใครมาล่าหนูสักหน่อยว่ะแม่งหนูเคลื่อนที่ไวอยากรู้ว่ะว่าใคร
ไอ้เหี้ยแม่งมึงโดนล่มกูตบตบตบไอ้เหี้ย
ใจยิงได้ แล้วมันจะหมุนหมุนอะ
เฮ้ยอย่าพูดคำหยาบดีไอ้เหี้ยอะไรไม่ห้ามพูด
ฮะ
อะไรบอกว่าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ที่มึงก็พูดอ่ะไม่
แต่หนูยังไม่ได้พูดคำว่าเอเลย
โอ๊ยโอ๊ยตามไล่มีทั้งเกมไม่แพ้สุดท้าย
โดน
จะรั่วว่ะ
อืม
เฮ้ยเมื่อกี้ไอ้โปโยไม่ช่วยชีวิตไอ้โต้ไว้เลยนะ เปิดเพาะ ไม่คือเมื่อกี้ไอ้โยไม่ถีบไอ้โต้กลับมาหาโกอ่ะ เพราะ ไอ้เหี้ยไม่ล็อกเป้ากูไอ้สัตว์
ติดปืน
ไอ้สัตว์ละเลวไอ้สัตว์ละเลวตัวเงินตัวทอง
ไอ้พวก เย่ไป ยิง ยิง
ไปแม่ง โอ้ ไอ้พวกตัวทั้งหลาย
ล็อกเป้าอ่ะ ล็อกเป้า
เป้า จะทำมานานแล้วเว้ย มาไป
เฮ้ยเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราเล่นแบบทีมแล้วเราและ
เฮ้ย มีคนหนึ่ง
มีคนหนึ่ง
โดนปืนยิงตาย เอ้ยไม่ใช่มันมีคนตกน้ำตาย ร่มกากว่ะ พูดตรงๆร่มมันกาก
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูตาย ฮะ ก็มึงเล่นไม่เป็นอ่ะรอบอ่ะถ้ามึงเล่นเป็นมันก็ง่ายอ่ะมันก็ชนะได้นะเหี้ยกูต้องมึงไปใช้กีตาร์เถอะถ้าจริงขนาดเนี้ยเออใช่กูใช้กีตาร์เหี้ย
เอา
มึงต้องไปใช้กีตาร์เว้ย
ตายโอเค
ไม่เห็นบ้านมึงใหญ่โต
มันตายแต่ปืนมันก็ยังยิงอยู่
กูใช้กีตาร์ แต่มึงอยากมึงใกล้ถึงบ้านมึงยังไอ้นี่ตัวกูเอ้ยใกล้ถึงบ้านมึงยังใกล้ยังนิดหน่อย
เออมินเปลี่ยนอาวุธดีกว่ามินรู้สึกว่าประแจมันเล่นยากเกินไป
นิดหน่อย ไอ้มาเล่นแบบ ทีมดีกว่าเว้ย
หนูว่าหนูอยากใช้
ช่วยกีตาร์
อยากหนูว่า
เอาเนี่ย
หนูอยากลองใช้อาวุธใหม่ๆจ้ะ
รอบเนี้ยไอ้ไง
อาวุธใหม่ๆเล่นเป็นเหรอ
อิสระไม่ต้องแบบคนนึงใช้คนนึงอีกคนนึงต้องใช้ตอนเนี้ยอิสระเลยเว้ยร้อบเนี้ย
จะลองดู เย
เออว่ะเหมือน ไปจัดการเอง
กู ว่ากูจะใช้ลม
ทุกครั้งที่มีการแบบอยู่บนรถตู้แล้วก็ต้องเลือกอีก part หนึ่งอ่ะกูจะให้แบบนี้โอเคปะ
อันนี้มันเหมือนไอเด็กแว้นดีอ่ะ
บอดเหรอบอด
บอด
มึงเอานี่ดิอย่า
มันบินได้ฮะ
แม่งไอ้เหี้ยมันอะไรล็อกเป้าอะไร
มันบินได้ คีย์บอร์ดบินได้
แล้วมันมีอาวุธโจมตีอะไรบ้าง
ไอ้กันเลยปอบพิง
อะไร
โอ้ยมึงจะไป
มินปล่อยสีแดงไปนัดเดียวขนาดนั้นเลยเหรอ
แรง ขมำเลยอ่ะขมำเลยหน้าขมำอ่ะ
กันดั้มตั้ม
อันนี้แหละโหมดที่สุดแล้ว โหมดที่สุดคืออะไรวะ
หมวด
ไอ้พวกตัวเงินตัวทองทั้งหลาย
ต้องตายซ้ายพุ่งอยู่ตัวเงินตัวทองดิ
ไอ้พวกตัวเงินตัวทอง ถ้าจะไปเรื่อยๆ
กูจะไป
เฮ้ยปรับโหมดให้บินได้เหรอปรับโหมดที่บินได้ก็แย่แล้วไอ้ค่ะเนี่ยเหมือนเหลืองปะ คือไอ้เหลืองเนี่ยมันก็คือแบบมันก็คือที่บูธแบบเนี้ย
ไม่ไง
เฮียกูเฮียมึงดูกูดิเฮียแม่งบิน
ไอ้เหลืองแบบเนี้ย สามารถ ถ้ากูเปิดโลกได้
นี่ไง
ทำไมกูบินได้กูอยากรู้อ่ะ เฮียกูบินได้ เฮียคนดีแบบ กูบินไปไหนว่าไหนได้แล้ว
เฮ้ย ไอโต้
มึงพูดว่าไอ แล้วก็ไอพวกที่มันอยู่ในป่า อ๋อไอตัวเงินตัวทอง
ไม่ใช่
ไอ
ทำไมมันได้แค่สีเขียวอ่ะ
สอเสือ ไอสอเสือกอเต่าแล้วก็วอแหวนกะลันอ๋อ ไอศาสตร์อะไอศาสตร์
อะไร
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมมัน
อ้าวไม่ได้ตาย
บั๊กอ่ะทำไมมันบั๊กอ่ะทำไมมันลอยอ่ะ
ไอ้ข้างอะบักมันก็ลองไม่คือมันไม่บักเว้ยคือ ไม่โดน
ตอนนี้โยโย่ได้เปรียบเว้ย ทำไมมันลอยอยู่ตลอดเวลาเลยอ่ะ
ก็คือแบบอันเนี้ย มันก็ลอยเว้ยแบบนี้ก็สบายดิ
กูก็ลอย
มันกระโดดแล้ววะ
เฮ้ย
มันไม่จบอ่ะ
เอ้ย
เอาไปเลย
เอ้ย
ไม่จ หรอก
ว่ามันไม่จบอ่ะ
ภาพนี้ไม่จบอ่ะ เฮ้ยแต่แบบตัวปลาไม่ได้เล่นแต่ด่านเดิมๆซ้ำๆ
ไม่มีด่านใหม่ๆเลย
อย่าโดนไอโยยิงอ่ะ นี่
ตู้
ตู้มาทุ่งนาตกข้าจะไปยัดกับไอโยเลยมา ข้าไม่กลัวแล้วข้าจะไปยัดกับมันเลย เป็นแต่มินเหรอ
คิดดีๆ
คิดดีคิดดีทำดี
ไปยัดยัด
ไข่ยัดไฟเอาไฟยัดไข่
ตุ้มตุ้มตุ้มระเบิด
หั่นหอมใหญ่ใส่มะเขือเทศแค่
แค่เราจะไม่เจอ
ไม่เกลือก็เผ็ดเจียวเสด็จเผ็ดบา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  ตาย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  อ้าวไม่โดนถีบตายโดนถีบตายครับโดนอะไรตายวะเฮ้ยได้เล่นด่านนี้แล้วชอบด่านนี้ว่ะนี่
มา ข้าจะไปยัดไอโย
เฮ้ยตายเลย
ข้าจะไปยัดไอโย
ตุ้ม ตายเลยฮัลโหลตุ้มฮัลโหลฮัลโหลไอ้อันนี้ไอ้มึงวะ
ไม่อะ
เขาบอกว่ามันแอบไอ้ต้นมึงก็ล่อไปตรงนู้นดิตรงนู้นอ่ะเห็นปะ
ว้าวกูจะกินมาม่าอยู่นะเซเว่น
ออกไปไหนก็ไปไป ดิ
มึงมาทำไม
ไปดิ ระเบิดหัวไอ้มินตาย
อันหอมหัวใหญ่ใส่มะเขือเทศ
ไม่ มีใครขึ้นบอร์ดไหมเนี่ยกูอยากสร้างบอร์ดให้ขึ้นไม่ขึ้นไม่กระโดดขึ้นเอา ไอยอมมึงขึ้นมาไง
หนูก็กระโดดนะ
แล้วทำไมไม่ขึ้นบอร์ดที่อุตส่าห์สร้างไว้มันจะได้สนุกอ้าว
ไม่ตาย
ไอ้ก็สร้างบอร์ดให้ไอ้ต้นมึงก็ขึ้นบอร์ดมาดิ ใช่ปะมึงขึ้นบอร์ดได้ปะ
แล้วค่อยโดดปุ๊บ
ไม่ ไม่เลยกระโดดขึ้นกันอย่างเดียวเลย บอร์ดนี้ขึ้นไม่ก็ไม่ขึ้นกันอ่ะบอร์ดไม่อยู่ข้างล่างเนี่ยไอ้ต้นมึงก็แค่ไปเหยียบบอร์ดแล้วมันก็จะเล่นขึ้นมาให้มึง
ไม่ใช่ไอ้โต้ใกล้ถึงกลางแล้ว
เออนั่นแหละเอ๊ะรีบไปฉากกันเร็วๆหน่อย
เปิดฉากดู ฉากโรงหนังอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเธอคอนรับมา โอ้ยเฮ้ยสัตว์เปิดเลย
จัดให้คำสัญญาที่พี่เคยบอก
เฮ้ยไม่บอกเฮ้ย
นี่พังไว้เลย
เอาออกเลยสองเลยเอาสามคนเลยเข้าไปบ่ายนะเพื่อน
เอา เมื่อกี้หนูสาดยิงพี่อันตันอ่ะ ถ้างั้นหนูต้องเปลี่ยนตัวพี่ของพี่อาโต้สินะ
เออไม่สบาย
พี่อาโต้คือตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่คือตรงนั้นแหละ
บ๊ายบายนะหนูจะเปลี่ยนอาวุธ
เฮ้ย
เอา
เออมึงก็ขอเปลี่ยนอาวุธด้วยแล้วกัน
เฮ้ยพี่อ๋อโอเคอิสระอันนี้ตัวพี่ให้
ตัวพี่เหรอก็พี่
ไอพี่ขอเลือกก่อน
อันหอมหัวใหญ่
ไอ้มาเขือเกย์เกย์เกย์เอ้ยอันนี้ใช้อาวุธที่ตัวเองไม่ถนัด
ฮะ
ฮะ ใช้อาวุธที่ตัวเองไม่ถนัด
แต่ว่าที่มันไม่ถนัดสุดมันน่าจะหน้าไม้
ฮะ
ที่ไม่ถนัดอะนะ
เออไม่ถนัด
โอเค
ไม่ถนัด
อารมณ์อะมินไม่ถนัด
เฮ้ยของกู เอาตัวเกินไปดิ
อันนี้มินใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าหนูเอาโยโย่อะ
ถนัดเยอะๆไม่ถนัดเยอะๆเหรอ ไอ้มินถนัดไอ้มินมันถนัดเรื่อยเหรอ
เออ มันไม่หรอกประตูวาร์ปแล้วกันเล่นไม่ค่อยเป็นแต่ก็
โน้ไม่เคยเป็น เดี๋ยวรู้ว่าตาย
ทำไมตัวมันหาย
ก็นี่ทุกคนเล่น3 คนอ่ะ
ไออันไหนวะที่มันจะดึงแล้วมันจะติดแล้วตัวดึงคนมาได้อะไปด้วยกันอะ
เออ ก็เลื่อนไปล่างสุดเลย เออ
แบบเฮ้ยไอ้มินเอาประตูไม่เอาประตูวะไม่ได้หรอประตูวะมันแบบมันกวนน่ะไม่ได้หรอ
เอาก็มินไม่ถนัดจริง
เฮ้ยเป็นเรื่องอะไร อะไรไม่ถนัดอะไรดีวะไม่ถนัดโลกไม่จับไม่อะไรไม่อยากโกหกไอ้มินขอร้องแรงอื่นขอร้อง
อย่างอื่น
ประตูวะมันโอ้โห
มันกวนทีน
กวนแซ่
เออ
กวนแซ่
งั้นเอาวันนี้
ว้าฮะ
นั่นมันคือถนัดกับพี่เขาเหรอ
ไม่ได้ลืมปรับ
นี่นะ
งั้นอันงั้นถือว่าไอ้มินต้องใช้อาวุธโกงก็เลยต้องโดนลุม
กูไม่ใช้เป็นกูใช้ไม่เป็น
เอ้ยเดี๋ยว
อ๋อ หนูเริ่มเข้าใจไอ้ที่มันจะต้องเล่นละว่ามันจะเล่นยังไง
เปลี่ยนงั้นก็เปลี่ยนเลย เราเล่น
ว้าย
อ้าวไอ้มิน อาวุธแบบกากาแล้วไม่พออะไรเงี้ยขนาดพ่อ
เอาสบู่ได้ไหม
สบู่ กากเกินไป
พ่อ
ไม่ได้
อ้าวนี่ทุกคนใช้ท่อใช่ปะ
นะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนอะไร
งั้นใช้นี้
ไม่ว่าถนัดเนี่ย
นี่
มันบอกว่าถนัดน้ำแข็ง
พอละ เอาอันเนี้ยวูแมลงพอ
หาหมูแมลงมิน
ถนัดใช่ไหม
มินถนัด
เอาคนไฟไหม
อันนี้นั่น ใช้หมูแมลงนี่
สไตล์ ตาย ไปอย่าจับสองมือดิโบคุณโยอย่าจับสองมือ
ไม่ไง
มันไม่ค่อยถนัดตรงนี้เท่าไหร่ หวา
เลย
ช่างคาโลเจียน ชัดชา ยันหยีกระหมูกังจีนตรง สัมมังสารนังกัจฉามิ
ไออยู่
ปิ
พุทธังสารนังกัจฉามิ
ปานัง ชามิ ปาติมันหาตุ เฮ้ยเมื่อกี้หนูกัง
ทำ
ไม่หนู
เอา ทำหาเวอร์ลงไปเว้ยนี่ด่านเรือล่มนี่ทำไมตอนแรกไอ้โต้ไม่เห็นเจอเลย
ตรงที่นะจ๊ะตรงที่
เนี่ยไอ้ประโยชน์ไม่ถนัดมันไม่ถนัดไอ้
นี่ไง
โยโย่จริงเหรอ
ผมไม่ค่อยถนัดแต่กูเริ่มเข้าใจแล้ว
ลืมกูใจก็เปลี่ยนเราเล่น
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
เฮ
กูยัง้ไม่ได้ใช้เยอะเลย
ย เฮ้ยปัน เฮ้ย
โอ้ยแล้วกูจะขึ้นเครื่องยนต์ยังไง
ไอ้ปานจะตายแล้ว
อ้าว ดูดูเครื่องมันขึ้นเวฟไง
โดนอะไรวะ
อ้าวเฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ยเอามันเลยเดี๋ยวคลิปหน้าเราไปทำคลิปเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับของในเกมนี้ปะ
อ่ะและที่อันนี้ที่พี่บอกอ่ะ
ตอนพี่ไม่ได้จับเพราะว่ามันหาไม่เจอพี่หาไม่เจอ
การเชิญ
ไม่ได้ผิดนะพี่หาไม่เจอจริง
บิว
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวพี่ไปโหลดแอปวงล้อไหมล่ะจะให้ใช้ทุกคนใช้อะไรอย่างเงี้ย
เออได้
เออถนัด
บิว
เอ้ย
ได้แล้ว ไปไกลเกิน
เอ้ยหิวข้าวอยากกินข้าวไม่ได้กินข้าวเลย
ย
เอ้าแบบหมุนไปหมุนมา210 องศา
เอ้านี่ไงโดนย้อนหลังกลับมา
จะลอยโดนหลังลอยหลังโอ้เฮ้ย ไม่ไง โอ้ยแต่ รู้ไหมตอนที่เราเรียนอยู่เนี่ยเราคิดถึงการอัดคลิปมากเลยนะแต่อัดคลิปอะแล้วพออัดคลิปก็น่าเบื่อ
ย้อนหลังเลย เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ เฮ้ยโอ้ย ไอ้บูมแรงมากเลย จริงๆด่านนี้มันเคยเป็นด่านระเบิดนะ
มิว
มัน
มิวมิว
ระเบิดหายอะ
มิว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 
ถ้าเกิดว่ามีหนักตรงนั้นเมื่อกี้พี่บินแพ้เลยนะ
มิว
ไม่
โดนย้อนหลังกลับมา ย้อนหลังกลับมา
เอ้ยพี่ว่าพี่จะไม่ให้เพื่อนพี่เล่นตอนเช้าหรอวะ
มา
เพื่อนพี่ไม่เล่นแล้วแม่งไม่คืนบอกว่า3 นาทีแม่งก็เอาไป10 นาทีอ่ะ
อือเฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้ตอนแรกปัดได้ตอนเนี้ยปัดได้เฮ้ยด่านโลกอุปราชนี่นะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ยอม
ปัดได้ไงวะ
เมื่อกี้ไปโยมมันไปไหนอ่ะ
กูไปเที่ยว กูไปเที่ยวสุราษฎร์บุรี
เฮ้ยนี่มันเฮ้ยนี่มัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาไงเนี่ยไอ้ปยู
มาจากบ้าน เพชรนคร บ้านอยู่เพชรนคร
เอ้ยทำไมมันโดนกดน้ำอ่ะ
เอ้ยโอ้ย ชก yes
เย่กว่า เองจะชนะ
เอากูติดบั๊ก
เอาเฮ้ย เอาไม่โดนได้ไง เอ้ย
ไอโยเราต้องเริ่มมาจากใจหนึ่งก่อนเว้ย
กูต้องให้มัน ได้เดี๋ยวหนูขึ้นไปจัดการมันก่อน ว้า
นี่ไงโดนไปดิ
ช่างคารูเจียน
ไอพี่บอกทีมเวิร์ก
เอาพี่เหลือข้างหลังพี่
แม่ เหลือข้างหลังที่ทีมพีอะไรวะ
นี่ไง นี่ไง
นะบอกว่าเพื่อนเหรอตายแน่โย
นี่
โอ้ยโดนโดนก็ติดหน้าแล้วก็ลงน้ำตาย
หนูจะต้องฆ่าพี่อันปันก่อนแล้วเพราะว่ามันดูสูงกว่าหนู อ่ะฆ่าเรียบร้อยละ
ระยะมันไกลอยู่นะ
เฮ้ยไอ้โหดจังอะตอนเริ่มนี่โคตรโหดเลย
เฮ้ยเฮ้ยโดนได้ไงวะ
บันนี้เลยเฮ้ยเอางี้เดี๋ยวเล่นอีกสองตาแล้วเดี๋ยวจะทำ
เอาวะ
challenge แล้วนะ ใช้ท่ออย่างเดียวใช่ไหม
ได้แล้วหนูก็ใช้ท่อไม่ค่อยเป็นด้วยนะ
เฮ้ย นี่ไง
มันมีใครในโลกที่ชอบเล่นท่อ
ต่อท่อ
ซาโบไงซาโบ เอ้ยทุกคนรู้จักซาโบปะ
แล้วมัน
ไม่ตอบอ่ะถาม ตอนนี้อีกตอนนึง
ระวังสะพานร่วงเด้อ
โอ้ยสะพานลวด
สะพานหลวน สะพานลวดสะพานล่วง สะพานลวด ตอนนี้ตอนสุดท้ายแล้วเราจะฮะเฮ้ยอาจจะหลวดตก ไอโยมันอยู่ข้างล่างนะจะหลุดตกอ่ะ
เออ นี่ไง
อ่ะสวัสดีค่ะเบน เบนสนใจเล่นเปล่าไอเบน
ได้ โดดขึ้นอย่างเดียว
เย้ ได้ เพื่อนใหม่แล้วได้เพื่อน
ไปมาเราไปกันเลย
มาไอเบน
Let's go จะได้อยากไปไปเบสกินลิ้นนะ
อยากอาจจะ เย้ ไม่เมื่อกี้เราเพิ่งบอกคนดูไปว่าเราทำ challenge ใช้ท่ออย่างเดียว
ไม่นะกูเกลียดพ่อ
อะไรคือท่อ
นี่อาวุธพ่อเฮ้ยถ้าเกิดว่ามันเป็นคล้ายๆกับทรงของ
เริ่มเลยไหม เฮ้ย เฮ้ยพูดอะไรมันแบบโอ้ยมาเบน
กูตบหัวมึงมั้ง
กูเริ่มจะคิด
เอา
อี
พ่อ
นี่
ก็บอกคุณหมอให้เขาเลยว่าหนูเคย
หยุดตีตาย
มึงจะตายแน่ ว้าตาย
โอ้ยโอ้โหประยมไม่เก็บเลือดอ่ะ
หลายวิน
เดี๋ยวทำบั๊กอ่ะ
ชอบ
เอ้ยเบนซ์เบนซ์
โอ๊ยเฮ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะแบบขายยาไฟอ่ะไฟยาขายอ่ะน้องอยากซื้อบั๊ก
หา โอ้จิ้มควย
โอ้โห
จิ้มขวยจิ้มขวย
เฮ้ยอย่าพูดคำหยาบ
เฮ้ย
ที่บอกว่าอย่าพูดคำหยาบ
เขาเองอ่ะเหรอ
เฮ้ยเขาลง YouTube นะเขามีช่องนะ
หรอ
โอ้
ดีใจดีใจด้วย
เฮ้ยมาไงเนี่ย
จิ้มจิ้มอ๋อจิ้มอยู่จิ้มอยู่ จิ้มอยู่จิ้มอยู่
เฮ้ยอย่าพูดคำหยาบแต่ว่าอะไรที่มันลามกดีเดี๋ยวคนดูเขาไปคิดลึกกันบางที
เขาดูที่
อนุบาลเขาใจนี่อยู่
เออเด็กแบบเขาเปิดให้เด็กอนุบาลดู
เออเด็กอนุบาล
ไอ้เฉย
มันจะคิดอะไรแปลกๆแล้วมันก็จะคิดตามธรรมชาติ
โดนไอ้ปืนโยงงัดหน้า เสยหน้าเลย
เอองัดหน้าไปวะ
ไม่ก็โดนไอ้ปืนโยงเสย เสยอะไรสักอย่าง
เดียว
เสยพ่อไง
เออ
ห
ตั้ง20 นาทีถ่ายแล้ว
ที่อยู่จุดสูงสุดในโลก
โอ้คลิปที่ยาวที่สุดก็ 30กว่านาที
เล่นท่อไม่เป็นน่ะ ท่อกี่
ก็คือถามจริงนะคนบ้ามันจะมาเอาคนมาคนบ้าคนบ้ายังไม่ดูครึ่งชั่วโมงจบอ่ะ
เฮ้ยมีนคนละคน
นี่แน่
มีน อะไรวะเนี่ย
เอ้ยมีตายคนแรกอีกแล้ว เอ้ยตายคนแรกอีกแล้ว เอาหนูออกมาตอนไหนนี่ ถ้างั้นหนูจะอยู่นอกกรอบ
เยี่ยมจุ๊บ
ถ้า23มันได้ถ้า24นาทีเดี๋ยวจะปิดคลิปนี้แล้วก็ทำคลิปใหม่ต่อโอเคปะ
โอเคโอเค
คลิปซิกซิกซิกมา คลิปซิกซิกมา
อูต่อ
เลือดโอ้โห เฮ้ยย่าย่าย่าบัวขาวย่าย่า
บัวขาวบัว
เนี่ยทางโลกเรือเลยครับพี่ชาย
บัวขาวเหรอ
ชับป้าป้าพ่อ ย่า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 
โอ้ตายเลย
ฮ่า
ไปละบ๊ายบาย
ต่อท่า
เอ้าไม่เหรอ เฮ้ย เดี๋ยวก็โดนปิดคอม
ท่า
มีรันฟันแทงก็เคยแล้ว ไม่ร้องต่อ
เยอะ
เป็นมาเล่นกับเราแค่สองรอบเอง เลือดดำละโยเลือดดำ ไปทุกคนอ่ะอันนี้คือคำถามท้ายคลิปนะทุกคนกลุ่มเลือดอะไรกัน กลุ่มเลือดอะไร
ยังไม่ได้ไปตรวจนะน่าจะบีนะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ใช่น่าจะครบเลือดเอ
แล้วมีนะ
ไม่รู้
ส่วนผมนะกรุ๊ปเลือดโอนะครับ
ไม่รู้จัก
ผมจะให้เลือดโยได้
โอ
หนูไม่รู้ว่ากลุ่มเลือดตัวเองคืออะไรเพราะยังไม่ได้ไปตรวจ
้
งั้นทุกคนที่เป็นกรุ๊ปเลือดอะไรกันก็บอกด้วยนะครับ
แต่ว่ายังไม่ตรวจก็บอกว่าไม่รู้ก็ได้นะครับ
ไม่หรือก็ไปตรวจหรือก็ไปถามพ่อแม่เอานะครับ
ได้ครับถ้าเกิดว่าพ่อแม่ให้ไปตรวจมาแล้ว
นี่ไงโดนเปิดโล่สวน
มา เฮ้ยโอ้โหตายก่อนนะ
บ๊ายบายครับ